สนามกอล์ฟ RSU Vista Golf Course เพิ่มเรื่องราวของวงการกอล์ฟนะคะ ก็คือเพิ่มรถพลังงานไฟฟ้าค่ะ เพื่อรองรับการออกรอบไนท์กอล์ฟค่ะ สนาม RSU Vista Golf Course ค่ะ ลงนามในสัญญาร่วมกับบริษัท Beyond Green จำกัดนะคะ เพิ่มรถกอล์ฟไฟฟ้า ไว้ใช้สำหรับสนามกอล์ฟค่ะ สองร้อย คันด้วยกัน จากเดิมที่สนามกอล์ฟเคยใช้รถให้บริการเพียงแค่ แปดสิบ คันเท่านั้นนะคะ ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน แล้วก็เพิ่มมาเป็น สองร้อย คันตามลำดับค่ะทั้งนี้รถกอล์ฟไฟฟ้ารุ่นใหม่มีนวัตกรรมอันทันสมัยค่ะ รักธรรมชาติเพื่อตอบสนองการใช้งานที่สะดวกสบายให้กับบรรดานักกอล์ฟใช้บริการในยามค่ำคืนนะคะสำหรับการออกรอบไนท์กอล์ฟแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของสนาม RSU Vista Golf Course ยังมีการปรับปรุงเส้นทางสัญจรภายในสนามค่ะ ให้มีความทันสมัยสวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติสำหรับนักกอล์ฟที่มาออกรอบนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาออกกำลังกายค่ะ สามารถเล่นกอล์ฟได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ หกนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ